สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการต้นกล้ากับฟ้าใส รายการที่จะนำท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวการเรียนรู้นอกห้องเรียนของน้องๆเยาวชนในทั่วทุกสารทิศ ในบริบทที่ท่านอาจไม่เคยพบมาก่อน กับดิฉัน วิสุตาวงศ์เสงี่ยมค่ะ ช่วงต้นกล้าท้าเรียนรู้นี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับสารคดีที่ทางรายการของเราได้ไปบันทึกภาพ กระบวนการเรียนรู้เชิงวิจัย ของเยาวชนกลุ่มศึกษาประวัติศาสตร์บ้านป่าเมี่ยง จังหวัดลำปาง มาให้ชมกันค่ะ ช่วงต้นกล้าท้ากล้องนี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับผลงานการเรียนรู้นอกห้องไม่จำกัดรูปแบบ ที่เยาวชนต้นกล้าทั่วสารทิศใต้ฟ้าเมืองไทย ได้ลงมือถ่ายทำกันเองทุกขั้นตอน และส่งเข้ามาผ่านทางรายการของเราค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีเรื่องราวการเรียนรู้นอกห้องที่น่าสนใจ สามารถส่งผลงานเข้ามาได้ตามที่อยู่ของรายการข้างล่างนี้เลยค่ะ ถ้าหากเด็กๆ เปรียบได้กับต้นกล้า ผู้ใหญ่อย่างเราๆ ก็คือท้องฟ้าที่สดใส ที่จะคอยให้โอกาสดีๆ กับพวกเขานั่นเองค่ะ พบกับรายการต้นกล้ากับฟ้าใส รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้ในโลกกว้างได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ